เฮ้ย พี่พ่อไปเฮ็ดนากันเด้อเด้อแม่เด้อ กินยาเด้อให้แม่ยายกินเด้อไข่นั่นเท่าเร็วเด้อ พ่อไปเฮ็ดนากันเด้อ
มาหน้านี่ก็หกเหียเนาะบักทิศสุมาหน้าจังไดทั่วทางปลาทางมุงที่ทางหญ้าที่นี่
โอ้ยแม่ลูกมากกับหางอยู่ตลอดอยู่เด้มันแนวมันเกิดได้เนาะมันก็ยาวธรรมดาแหละเนาะ
โอ้ยหกเหียคือเก่าอยู่ทิศจนว่ามาหอดเถียงหน้าแล้วยังมีหญ้าอยู่นี่
อืมก็
โอ้ย แล้วก็ฮ้อนแดดมาฮ้อนใหม่ๆเออ ต้องเผาไว้นี้ ทิศเฮาสิได้กินข้าวกับหยังบัดนี้ คือบ่มีแนวกินล่ะ คือได้แต่ข้าวมานี่บ่มีกับเด้นี่
แม่หน่อไม้อยู่กอก็ขึ้นหลายแม่ก็ไปหาหน่อไม้มาต้มกินกับแจ่วก็ได้ตัว บัดสวยจังกินปลาแม่
เบิ่งหน้าใหม่เด้อทิศเด้อ สนะหันมึงวางจ้ะ มีบ่น้อเบิ่งเด้อหน่อไม้ก่อนมีบ่ โอ้ มีหดนิ่มตัวนี้ก่อไผ่ สิบอกให้ไปคิดมากไปเอาไปกินก็นะไปเบิ่งหน่อไม้ก็นะมื้อนี้มี หน่อไม้จักบ่น้อ โอ้ย ห่วย กูได้หน่อไม้แล้วคือมีดกับกระตากูเด้บัดนี้ กูลืมกระตาตัวนี้แหมกับมีดแหม โอ้ย ไปเอามีดกับกระตาก็นะ
คือขึ้นมาเร็วแถวน้ำใหม่บ่มีบ่
มีอยู่กูลืมกระตา กับมีดป้าไผ่กับโฮกโฮกกูเดี๋ยวมีดไปถาง
มีดเฮาก็มีแต่มีดแหลมนี่แหล้วได้อยู่บ่คั่น
มีดแหลมก็ได้ฟันได้คือกันนั่นล่ะ มีดแหลมกับฟันได้คือกันนั่นล่ะ กับกระตานี่ ได้อันนึงเลยเอาใส่
ห่วยแม่ เอาฝากกันไปนะแม่เด้อ
เอาเอาไว้นี่ล่ะเอาฟักไปแม่ก็เคี่ยงตัวเนาะแม่เอาแตะดวงมันนี่ล่ะไป
เฮ้ยได้แม่เฒ่ากับแม่เฒ่าสิลืม
ว้ายหาหน่อไม้ไปหาหน่อไม้มากูคือเป็นคือเป็นเจ็บท้องคือสิเป็นปวดท้ายแท้น้อบัดนี้กูสิบ่ได้ไปทายซะบ่บัดนี้ โอ้ไปทายกันดอกเว้ย ไปทายในป่านี่ละวะ ท้องแห้งแล้วโอ้ยเจ็บท้องแห้งแล้วกูปวดท้ายปวดท้าย เอา โอ้ยปวดท้ายแห้งแล้วโอ้ยเจ็บท้องเจ็บท้องเอามานี่ละวะ โอ้ โอ้ตั้งนี่ไปนี่นี่ละ โอ้ อ้าว ผู้ใดมีดผู้ใดน้อบัดนี้เนาะ คือดีแท้วะ กูมาฉี่กูมาพ้อมีดโอ้ยดีคักดีแน่โอ้ยดีคักดีแน่กูมาพ้อมีดกูดีใจเด้โอ้ยดีใจเด้โอ้ยกูดีใจเด้กูพ้อมีดผู้ใดน้อโอ้ย มา กูสิเอาไป อ้างบักทิดวะ กูได้มีดกูได้มีดเฮ้ย อุ้ยมีหยังล่ะ อุ้ย <laughs> ขี่ต้นนี้แม่หามึงเอ้ยหมาขี่แม่มึงเอ้ยผู้ใดมาเหยียบขี่ไว้นี่ให้กูเหยียบวะ มันคือว่าจักคว่ำแท้มันเด็กหน่อยคือผู้ใหญ่ล่ะมาเหยียบขี่ไว้กูเหยียบคักเหยียบแน่เหม็นเต็มตีนกูกุบทีบเลย โอ้ยเนาะหากินใส่มึงเอ้ยแต่ว่าก็สร้างดอกว่ากูได้มีดกูไป อ้างบักทิดก่อนนะ ถุยออกก็ได้วะ หลอนคือเก่าหั่นละ โอ้ยได้เฮียเทิงมีดว่ะ มานี่เอ้าแม่นผู้ใดมาลืมกระตาไว้นี่อีก โอ้ยนี่บ่เพิ่นว่าคนดวงดีมาฉี่ก็ได้กระตาเทิงมีด ได้สองอย่างเลยว่ะ เฮ้ยกูสิเอาไปอ้างบักทิดเทิงสองอันว่ะ เทิงมีดเทิงกระตาว่ะ หามันนี่แม่ของขากูยังแม่นกูล้ม ไปอ้างบักทิดกันนะกระตากับมีดนี่เทียดเทียดกูได้กระตากับมีดแม่เทียด
ห่วย แม่นอยู่แม่มีดเจ้าเด้เจ้าถือไปนำได้หั่น
มีดแม่ได้เฮียผุนแม่ได้อยุปลามันหมองแม่ไปทายผุนแม่เทียด
แม่นบ่ใส่ให้ลูกเบิ่งกันนะ
นี่แม่
เนี่ย มามีดแม่ถือไปเด้เนี่ยมันปักเนี่ยถ้ามันเข้ากันได้มันมีดเฮานี่แม่
แม่ก็ว่ามัน
เบิ่งนะเนี่ย นั่น คันของผู้อื่นนะมันสิเข้ากันได้นี่
ว่าจังสันติเทียด
แม่นล่ะแม่นี่อันแม่ถือไปคัก
โอ้ยแม่ลืม เอาอธิบายว่าในสันทิตกะตานี่
ห่วย มันบ่ยากดิแม่ คันแสดงนั้นคันเป็นของเจ้าของเฮานี่จกมือลงไปมันหลมเลยแม่คันของผู้อื่นนั่นมันจกบ่หลมนี่แม่
แม่นอีหลีติทิศ
ลองเบิ่ง
เอา อุ้ยแม่นอีหลีโทละทิศ <laughs> กะตาเฮาติสันนี่
โอ้ เจ้าก็ได้เนาะ
โอ้แม่ลืม
อืม ห่วยแม่เหม็นหยังแม่
โอ้ กูลืมแกล้งก้นแม่ทิศ <laughs> กูไปแกล้งก้นกันได้ทิศ
โอ้เจ้าก็สร้างเป็นนะแม่ ห่วย แม่หาน้ำใหม่ก็บ่ได้กินดอกเดี๋ยวลูกสิไปหาปลากันเด้อแม่เด้อลูกไปไล่
วางสันติทิศ
แม่นลูกไป
เอาไปกับไปหาซะสันไป
ไล่แหจะข้าวกันแม่
เออไปไปไล่
เฮ้ย
หาให้มันได้ใส่แรงเด้อทิศเด้อ ต้มหน่อไม้ก็บ่ได้กินดอกมื้อนี้ ฟ้าทิศแหมึงคือขาดปองใหญ่แท้ มึงสิไปตึกคุ้ยหรือสิไปตึกงัวน้อยมัน คือมาปองใหญ่คักแท้
ห่วย ปลามตัวใหญ่ดิแม่
เอาให้มันได้เด้อสันทิศเอ้ยอันปลาตัวใหญ่
อืม ลูกสิไปนำจัดการมันมื้อนี้แหละแม่สิเอาให้ได้คักๆล่ะมื้อนี้ มึงมันเฮ็ดนี่สินำไปเอามันคักๆล่ะมื้อนี้ อ้าวลูกไปกันได้แม่ซั่น
เออไป คือให้มันได้แรงเด้อทิศเอ้ย
เออ
เอ้า มันสิเอาอีหยังไปตึกมันคือบ่เอาแหไปน้ำ บักทิศมึงคือบ่เอาแหไปน้ำล่ะมึงสิเอาหยังไปตึกปลามันจังสิได้แหบ่เอาอ่ะ
โอ้ ลูกลืมแม่ ว่ามันลืมคักลืมแน่แท้นี่
ปานนั่นว่าสิไปตึกปลาตัวใหญ่แหติไปก็ยังลืมอยู่
โอ้ยมันก็ธรรมดาแหละแม่ ลืมคักลืมแน่ก็ได้งวดนี่ อีหน่อยมันไข่เสียโตเบิดขึ้นธรรมดาแหละแม่มันคนบ่ขายได้นอนบ่ขายได้พักผ่อน ไปกันเด้อ
เออ
แม่
เอามายังอีกที
โอ้แม่ ว่าลูกลืมของเลยแม่ผ่านนี่เสร็จละของลูก
นี่เด้ทีมึงไหม
โอ้ย
มึงคือเริ่มหน้าเริ่มหลังแท้
จ้าไงว่าตั้งแต่ผัดมันขึ้นมันบ่ขายเลยนอนนี่น้อยไข่มันก็ เป็นยังไงบุ ไปอีหลีเด้อแม่ผ่านนี่
ไปที่ไข่มันได้กินแรงนี่ล่ะ เอาทีมึงขึ้นมายังอีกที
โอ้ยแม่ลืมอีกเด้ลูกลืมผ้าแพร่ดำไหมลูกถิ่มไว้ใส่ละเฮ้อ
โอ้ยจะเป็นมึงบ่มีหัวหน้าที
โอ้ยห่วย อยู่นี่ติแม่
โอ้ยจะเป็นมันลืมนั่นลืมนี่จะเป็นกูได้ลูกเขยขี่ลืมคักเนาะ
หนึ่งสองสาม
ค่อยๆ มืออย่ามา ว่าจังไหนก่อน
เสียบตีนแหม่เออรูดตีนให้แห้งแล้วนมมาดมแหม่
ตูดตีนติ
แล้วก็จังดา เอาฟ้อนอยู่หนึ่งสองสาม
อุ้ย อุ้ย อย่ามาเลยอย่ามา